สวัสดีนะคะคุณนักศึกษาค่ะ คณะรัฐศาสตร์ นะคะมีนโยบายที่จะให้ ครูผู้บรรยายกระบวนวิชาต่างๆเนี่ยมาสรุปสั้นๆนะคะเอาแบบหัวใจเลยให้แก่นักศึกษาให้ได้ทราบว่าแต่ละวิชานั้นนักศึกษาจะต้องไป ดูไปอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะแล้วก็มอบหมายคณาจารย์ในคณะออกมากันหลายคน ครูก็ได้รับมอบหมายในกระบวนวิชา POL1100 นะคะ POL1100 ซึ่งชื่อกระบวนวิชาก็คือรัฐศาสตร์ทั่วไป กระบวนวิชารัฐศาสตร์ทั่วไปเนี่ยเป็นกระบวนวิชาที่เป็นพื้นฐานนะเป็นกระบวนวิชาที่เป็นพื้นฐานดังนั้นการเป็นพื้นฐานก็คือมันจะเป็นความรู้ที่ออกในแนวกว้างแต่ไม่ได้ลึกลงไปแบบ ลงไปในรายละเอียดมากนัก ดังนั้นกระบวนวิชานี้จึงมีเนื้อหาที่ค่อนข้างมากนะคะก็คือมีทั้งหมด15บทนะคะ15บทแต่อย่างไรก็ตามนักศึกษาสามารถที่จะอ่านได้เพราะว่าเป็นตำราที่ ท่านอาจารย์ผู้แต่งก็คือศาสตราจารย์ ดร.จิรโชคเนี่ยจิรวิรัศยะเนี่ยท่านเขียนแล้วก็สามารถที่จะทำแบบสอบถามท้ายบทได้นะคะโอเคนะสำหรับกระบวนวิชานี้เนี่ยนะคะ มันจะมีลักษณะของการพูดถึงภาพรวมของรัฐศาสตร์ทั้งหมด ในวิชารัฐศาสตร์เนี่ยในประเทศไทยก็จะแบ่งออกเป็น3 plan นะคะก็คือ plan A plan B และ plan C A นั้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการปกครองซึ่งก็จะอยู่ในบทที่1ถึงบทที่13นะคะบทที่1ถึงบทที่13ส่วนแผน B นั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะอยู่ในบทที่14และ บริหารรัฐกิจหรือรัฐประศาสนศาสตร์ก็จะอยู่ในบทที่15หมายความว่าถ้านักศึกษาอ่านครบหมด15บทเนี่ยนักศึกษาก็จะมีความรู้ในภาพรวมของรัฐศาสตร์ทั้งหมดเลยนะคะโอเคนะทีนี้ในการอ่านนะ นักศึกษาจะต้องอ่านแบบตะลุยไปก่อนนะในการอ่านครั้งแรกเนี่ยนะเป็นการอ่านหนังสือเล่มนี้อ่านตะลุยไปก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาอ่านเก็บรายละเอียดขีดเส้นตามหลังอีกรอบหนึ่งนะก็จะทำให้เข้าใจมากขึ้นแต่เรียนคุณนักศึกษานะคะบอกว่ากระบวนวิชานี้เนี่ยเนื้อหาจะอย่างไรเนี่ย ในตำราเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่ง นะคะแต่ว่าเวลาเราออกข้อสอบเนี่ย ข้อสอบจะเป็นปรนัยทั้งหมด120ข้อ นะ120ข้อเนี่ย นะการที่จะสอบให้ได้ A นี่ก็หมายความว่าต้องอย่างน้อย80ข้อขึ้นไป ดังนั้นมันก็จะมีความ ลำบากนิดหนึ่งในแกที่ว่าจะต้องทำยังไงให้ได้ 80 หน่วยกิต 80 ข้อขึ้นไปจึงจะได้ A นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าอ่านในตำราเต็มที่ครูไม่แนะนำให้อ่านชีตนะคะอย่าอ่านชีตเพราะในชีตจะไม่มีข้อสอบ ในตำราเนี่ยจะมีข้อสอบแน่นอนข้อสอบทุกข้อออกจากในตำรานะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีบางข้อซึ่งเป็นสถานการณ์ที่อยู่ในตำราแต่มันมีความอยู่นะมีความเป็นจริงอยู่ในสังคมปัจจุบันเช่นเรื่องรัฐธรรมนูญนะตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องการเลือกตั้งซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาอยู่ในบทที่1ถึง13ดังนั้นนักศึกษาก็จะต้องนอกจากอ่านตำราแล้วยังต้องอ่านหนังสือพิมพ์ ดูทีวีนะแล้วก็เข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นคว้าความรู้เพิ่มเติม วิชานี้ไม่ยากค่ะ นะคะวิชาที่ไม่ยากอ่านให้เข้าใจแล้วก็น่าจะโอเค นะเวลาที่เขาให้มาแนะนำเนี่ยมันสั้นเพราะฉะนั้นครูก็คงจะพูดได้ประมาณนี้หนังสือพิมพ์ที่ครูแนะนำให้อ่านก็เป็นพวกมติชนนะรายวันรายสัปดาห์นะแล้วถ้าเกิดนักศึกษายังไม่แน่ใจนักศึกษาสามารถจะติดต่อไปที่สำนักเทคโนนะคะสำนักเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อที่จะขอนะหรือสั่งชีตนะเขาเรียกอะไร แผ่น CD เนี่ยนะ DVD อะไรเนี่ยครูทำไว้ชุดหนึ่งก็คือ12แผ่นบรรยายสรุป12ชั่วโมง นะนักศึกษาก็ ติดต่อไปที่สำนักเทคโนโลยีได้ก็จะทำให้ความเข้าใจมันมีมากขึ้นนะคะ ชื่อกระบวนวิชานี้บอกเขาว่าอยากจะขอทราบเกี่ยวกับรายละเอียดกระบวนวิชานี้ถ้าจะขอไลฟ์แผ่นไปได้หรือไม่ทางสำนักเทคโนเขาจะช่วยได้เยอะมากนะคะ วิชานี้ง่ายค่ะตั้งใจนะคะแล้วเราคงได้พบกัน ยินดีต้อนรับสู่มหาวิทยาลัยนะคะแนะนำแค่นี้คงจะโอเคสวัสดีนะคะ